เรามาถึงการพิสูจน์แบบสุดท้ายนะครับ เป็นการพิสูจน์ข้อความที่มีตัวแปรเป็นจำนวนเต็มนะครับ ส่วนใหญ่มักจะไม่ใช่จำนวนเต็มทั้งหมด แต่ว่าจะมีตัวเริ่มต้นอยู่ตัวหนึ่ง เราเรียกว่าตัว n0 นะครับ ตัว n0 เนี่ยก็เป็นตัวเลขจำนวนเต็มสักตัวหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นบวกก็ได้เป็นลบก็ได้ อันนี้ไม่ใช่ปัญหา สิ่งที่เราจะ เขียนพิสูจน์เนี่ยจะเป็นข้อความ ประมาณนี้ครับ นี่คือตัวข้อความ ทุก n ที่มากกว่าหรือเท่ากับ n0 เราจะมีข้อความว่า pn เป็นจริงนะครับ โดยที่ n0 ตัวนี้เป็นจำนวนเต็ม การพิสูจน์เนี่ยมันจะแปลกไปจากการพิสูจน์เรื่องก่อนๆที่เคยพูดมา เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของจำนวนเต็ม แล้วก็มันมีหลักการอะไรบางอย่างซ่อนเอาไว้นะครับ การพิสูจน์เราจะทำ2ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือเราจะเรียกว่าขั้นฐานนะครับ ขั้นฐานเนี่ยจะพิสูจน์ว่าตัว p ที่ n0 ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ มันเป็นจริงก่อน ขั้นนี้จะเป็นการเช็คอะไรง่ายๆตามเงื่อนไขของตัว pn ที่ว่านะครับ จากนั้นเราจะทำอีกขั้นหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าขั้นอุปนัยครับ การพิสูจน์ขั้นอุปนัยเนี่ยเราจะพิสูจน์ข้อความนี้นะครับ ทุก k ที่มากกว่าหรือเท่ากับ n0 ถ้า pk เป็นจริงแล้ว pk บวก1จะเป็นจริงครับ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าในการเขียนพิสูจน์เนี่ยมันก็คือการพิสูจน์โดยตรงอะครับ เราจะกำหนด k ขึ้นมาก่อน ว่า k ตัวนี้มากกว่าหรือเท่ากับตัว n0 ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ สมมุติว่า pk เป็นจริงครับ แล้วเราทำให้ได้ว่า pk บวก1เป็นจริงด้วย นี่คือแนวคิดรวบยอดของการพิสูจน์โดยอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ คราวนี้ แนวคิดเบื้องหลังของการพิสูจน์แบบนี้มันคืออะไร เรามักจะใช้โมเดลของการล้มโดมิโนในการอธิบายการพิสูจน์แบบนี้นะครับ ปกติแล้วเรามีโดมิโนเนี่ย เดี๋ยวนะครับ เรามีโดมิโนใช่ไหมครับ วางต่อเนื่องกัน โดยที่ตัวโดมิโนพวกนี้เนี่ยมันจะแทนตัวข้อความ p ที่ n ต่างๆ เนื่องจากทุกอย่างมันเป็นเรื่องของจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น ตัวแรกมันก็จะเป็น p ที่ n 0อย่างเงี้ยครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น p ที่ n 0บวก1แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ แนวคิดเบื้องต้นของอันนี้ก็คือเราจะทำขั้นฐาน ขั้นฐานหมายความว่าเราจะต้องล้มโดมิโนตัวแรกให้ได้ก่อน ล้มครับ พอเราล้มโดมิโนตัวแรกปุ๊บ ตัวนี้มันจะถูกส่งต่อไปที่ตัวที่ 2 ผ่านขั้นอุปนัยครับ ขั้นอุปนัยนี่บอกว่าไม่ว่า k เราเริ่มต้นที่ไหน ถ้า pk เป็นจริง pk บวก1จะเป็นจริงด้วย เพราะฉะนั้นจากขั้นฐานที่เรารู้ว่า p ที่ n 0เป็นจริงเนี่ย ตัวขั้นอุปนัยในขั้นที่ 2 มันจะบังคับว่าตัวถัดไปก็จะต้องจริงด้วยครับ ซึ่งก็จะหมายถึงว่าเรากำลังทำให้อันที่ 2 ขยับไปจากตัว pn 0เนี่ยมันเป็นจริง พอเรารู้ว่าอันนี้เป็นจริงปุ๊บ ข้อความอันที่2เนี่ยมันก็จะบังคับอีกครับว่าอันถัดไปก็จะต้องจริงด้วยครับ แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ เราถึงมองว่ามันเหมือนการล้มโดมิโน คือโดมิโนล้มตัวหนึ่งปุ๊บ มันก็จะล้มตามกันไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ลองมาดูรูปแบบของโครงร่างนะครับ ว่าเราจะต้องเขียนอะไรลงไปบ้าง โครงร่างเนี่ย โดยทั่วไปเรามักจะเขียนตัวข้อความออกมาก่อนครับว่าข้อความที่ว่านั้นคืออะไร มันก็จะเป็น for all นะครับสำหรับข้อความที่ผมให้เป็นตัวอย่างไว้เนี่ย มันจะจริงทุกจำนวนเต็มบวก n ใดๆ ก็แสดงว่าตัวข้อความก็จะเริ่มที่ n เป็น 1 เป็นต้นไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ตัวข้อความว่ามันคือแบบนี้ ข้อความนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับ มันคือสูตรผลบวกของจำนวนเต็มบวก n ตัวแรกนะครับ ซึ่งเรารู้อยู่ว่ามันมีค่าเท่ากับ n คูณด้วย n บวก1ส่วน2นะครับ แต่ทีนี้เราจะพิสูจน์มันยังไง อันนี้คือรายละเอียดที่เราจะต้องเขียนลงไปครับเราจะพิสูจน์โดยอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกำหนดอย่างแรกเลยนะครับกำหนด Pn ออกมาครับ เราจะเขียนออกมาในลักษณะนี้เป็นข้อความเป็นคำพูดนะครับ ให้ Pn แทนข้อความตัว Pn นี้มันจะถูกเลือกมาจากตัวประโยคสัญลักษณ์ที่เราเขียนไว้นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเราจะละตัวบ่งปริมาณเอาไว้ เพราะฉะนั้นตัว Pn จะต้องเป็นประโยคเปิดเสมอครับ เราจะไม่เอาตัวบ่งปริมาณมาใส่ นี่คือวิธีการเขียนตัวข้อความ Pn นะครับ ผมจะเน้นไว้ตรงนี้ว่า Pn จะต้องไม่มีตัวบ่งปริมาณนะครับ ก็คือไม่ต้องใส่ตัวบ่งปริมาณลงไปในตัว Pn เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าพอเราได้ข้อความที่เป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วเนี่ยเราก็แค่ตัดตัวบ่งปริมาณทิ้งตรงนั้นแหละก็คือตัว Pn ของคุณ นะครับเหมือนอย่างตัวอย่างนี้ก็คือก้อนนี้ครับเป็น Pn ได้ ก็ตามที่ผมเขียนไว้เลยครับ เสร็จแล้วพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็จะเขียน2ขั้นตอนก็คือ ขั้นฐานครับ ขั้นฐานเราก็จะต้องเช็คว่า เมื่อ p เริ่มต้นในตอนนี้ก็คือ p1 ใช่ไหมครับต้องแสดงให้ได้ครับว่า p1 เป็นจริงครับ การจะแสดงว่า p1 เป็นจริงก็คือแทน n เป็น1ลงไปแล้วก็ดูซิว่ามันได้สูตรตรงกันไหมปกติแล้วข้อความมันมักจะเป็น สูตรที่แสดงการเท่ากันของ2อย่างอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นในการพิสูจน์ส่วนใหญ่เรามักจะเริ่มจากฝั่งซ้ายแล้วก็ทำให้ได้ฝั่งขวาเป็นคำตอบ นี่คือลักษณะของการเขียนพิสูจน์นะครับ ส่วนขั้นอุปนัยเราก็จะ กำหนด k ใดๆขึ้นมาครับ ให้ k เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆนะครับ ตัว k ตัวนี้จะต้องเริ่มจากตัวเริ่มต้นซึ่งตอนนี้ตัวเริ่มต้นเราคือ1เพราะฉะนั้นเราก็จะให้ k เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็สมมุติเลยครับ สมมุติ pk เป็นจริงครับ เมื่อเราสมมุติว่า pk เป็นจริง ก็แสดงว่า เราจะได้ข้อความนี้ออกมาครับ1บวก2บวกไปเรื่อยๆจนถึง k นะครับก็คือเราแทนตัว n ด้วยตัว k ตามข้อความที่เรามีครับ มันก็จะออกมาแบบนี้ เราจะสมมุติเลยครับว่าข้อความนี้เป็นจริง นะครับ สิ่งที่เราจะต้องพิสูจน์ นะครับก็คือจะ ต้อง พิสูจน์ว่าครับ p ที่ k บวก1ครับเป็นจริง ผมเน้นไว้ตรงนี้ก่อนว่าการที่เราสมมุติว่า pk เป็นจริงเนี่ย สูตรนี้เราสามารถเอาไปใช้ได้ครับและมันมักจะมีเหตุให้คุณต้องเอาไปใช้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมเขียนไว้ว่านำไปใช้ได้ เนื่องจากเราสมมุติไว้แล้วว่ามันเป็นจริงครับเราเอาไปใช้ได้เลย นะครับโดยไม่ต้องไปหาทางพิสูจน์อีกแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ pk บวก1จะต้องเป็นจริงครับ ทีนี้คุณก็ต้องมานั่งดูว่า pk บวก1เนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไง นะครับ ถ้ามองแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเรา ก็จะแทนตัวนี้ครับ ไปเรื่อยๆจนจบที่ k บวก1ถูกไหมครับ แต่ทีนี้ คือมันต้องจบที่ตรงนี้ครับที่ k บวก1แล้วคุณต้องทำให้ได้ว่ามันเท่ากับ อะไรสักอย่างหนึ่งจนจบที่ ฝั่งขวาครับฝั่งขวานี้เราจะต้องแทน n ด้วย k บวก1ลงไป นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องออกมาเป็น k บวก1ครับนี่คือตัว n แล้ว n บวก1ก็จะกลายเป็น k บวก1แล้วบวกอีก1ครับ หารด้วย2คราวนี้ผม ทิ้งอะไรบางอย่างไว้นะครับนั่นคือ ในการบวกไปจนถึง k บวก1เนี่ยคุณจะต้องบวกไปจนถึง k ก่อน เพราะ k บวก1คือตัวถัดไปของตัว k นะครับผมเขียนสีน้ำเงินเอาไว้ตรงนี้เนื่องจากว่า ส่วนนี้มันจะเป็นส่วนที่ คือข้อความ pk ที่คุณ สมมุติว่าเป็นจริงแล้วครับเพราะฉะนั้นเวลาเขียนเนี่ยส่วนนี้ครับสีน้ำเงินเราสามารถเอาสูตรข้างบนที่เขียนไว้เอามาแทนได้ครับ พอเราแทนตัวสีน้ำเงินด้วย k คูณด้วย k บวก1ส่วน2พอเอามาบวกกับ k บวก1ที่เหลือมันก็จะเป็นเรื่องการจัดรูป ไปเรื่อยๆมันจะมาจบที่ตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะได้ข้อสรุปว่า pk บวก1เป็นจริง เพราะว่าเราพิสูจน์ได้แล้วครับว่าบวกไปจนถึง k บวก1ตัวมันจะได้ ตัวนี้พอดีตามสูตรที่เราตั้งไว้นะครับ เขียนเป็นข้อสรุปสักหน่อยหนึ่งก็คือดังนั้น ก็จะได้ว่า pn เป็นจริง นะครับ ทุก จำนวนเต็มบวก n นะครับ ถ้าจะให้สมบูรณ์ก็เขียนบรรทัดสุดท้ายเอาไว้ด้วยนะครับโดยอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ครับ นี่คือการเขียนพิสูจน์ โดยอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์แบบเต็มๆเลยนะครับ แต่ว่า นี่คือการพิสูจน์ที่เราเรียกว่าอุปนัยอย่างอ่อนครับ ผมวงเล็บไว้ตรงนี้นะครับว่ามันเรียกว่าอุปนัยอย่างอ่อนครับ นั่นหมายความว่ามันจะต้องมีอุปนัยอีกประเภทหนึ่ง ที่จะโผล่มาอีก นะครับ อุปนัยที่จะโผล่มาอีกแบบหนึ่งเราจะเรียกว่าอุปนัยอย่างเข้มครับ ลองดูตัวอย่างถัดไป หลักการของอุปนัยอย่างเข้ม จะคล้ายๆกับอุปนัยอย่างอ่อนครับ สิ่งที่มันต่างออกไปก็คือตอนที่เราสมมุติว่าข้อความ PK เป็นจริงอะครับ อุปนัยอย่างเข้มเราจะสมมุติทุกอย่างที่อยู่ก่อนหน้าตัว K ให้เป็นจริงหมดเลยครับ นี่คือตรงนี้ครับที่มันจะต่างกัน ที่เหลือ รายละเอียดต่างๆก็จะเหมือนกันเลย นะครับ เหตุผลที่เราต้องสมมุติทุกอย่างที่อยู่ก่อนหน้าให้เป็นจริงก็เพราะว่า บางครั้งเราอาจจะไม่ได้ใช้แค่ PK เพียงอย่างเดียว เราอาจจะต้องถอยไปอีก 1 step 2 step แล้วแต่ เราอาจจะต้องถอยไปที่ตัวเริ่มต้นเลยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะเอา ข้อมูลตรงนั้นนะครับมาใช้ต้องสมมุติว่าจริงหมดเลยครับ แล้วเอามาใช้ นะครับร่วมกันหลายๆอัน นะครับ ก็เลยต้องสมมุติทุกอย่าง ว่ามันเป็นจริง นะครับ แต่เราจะไม่สมมุติสิ่งที่อยู่ในอนาคตครับ พจน์พวกนี้เนี่ยผมมักจะเรียกว่าตัว K ก็คือปัจจุบันใช่ไหมครับ แล้วเราถอยไป ในอดีต นะครับ ถอยไปเรื่อยๆจนถึงตัวเริ่มต้นเลย นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือพิสูจน์ว่าตัวที่อยู่ในอนาคตเป็นจริงนะครับ ตัวที่อยู่ในอนาคต1 step ก็คือตัวที่ k บวก1นะครับ ลองดูตัวอย่างครับ สมมุติเรามีลำดับของจำนวนจริงนะครับ a1 a2 a3 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ โดยกำหนดว่า a1 เป็น 1 a2 เป็น 5 ครับ แล้วเรามีสูตรที่เราเรียกว่าความสัมพันธ์เวียนเกิด นะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ เราเรียกมันว่าความสัมพันธ์เวียนเกิด เนื่องจากว่า คุณจะเห็นว่าการอธิบาย สิ่งที่อยู่ในปัจจุบันนะครับ เราจะใช้สิ่งที่อยู่ในอนาคต 2 ขั้นตอนนะครับ ก็คือ an เนี่ยจะเท่ากับ a ที่ n ลบ1บวกด้วย 2 เท่าของ a ที่ n ลบ2นะครับ เงื่อนไขนี้จะจริงเมื่อ n เริ่มที่ 3 เป็นต้นไป เนื่องจากว่าเราต้องถอยไป 2 step นะครับ แล้วถ้า n เราน้อยกว่านั้นมันจะถอยไปที่ค่าอื่น ซึ่งอย่างเช่นถ้า n เป็น 1 คุณถอยไปที่ a 1ลบ2เป็น a ลบ1มันไม่มีครับ ก็เลยต้องเริ่มที่ว่า n ต้องเริ่มที่ 3 และเรามักจะต้องมีเงื่อนไขเริ่มต้น บอกเอามาไว้ก่อน เพราะไม่งั้นมันจะทำอะไรต่อไม่ได้ นะครับ เราจะต้องพิสูจน์ข้อความต่อไปนี้ครับ an จะเท่ากับ 2 ยกกำลัง n บวกกับลบ1ทั้งหมดยกกำลัง n คุณดูให้ดีนะครับว่าข้อความที่เราจะต้องพิสูจน์คืออะไรนะครับ ที่เขียนมาทั้งหมดนี้มันเป็นเงื่อนไขเริ่มต้นนะครับ มันยังไม่ใช่ข้อความที่เราจะพิสูจน์นะครับ สิ่งที่เราจะพิสูจน์จริงๆอยู่ตรงนี้ครับ ตัวข้อมูลที่กำหนดมาให้เนี่ยมันเป็นข้อมูลแบบหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่เราจะพิสูจน์เราจะเรียกสูตรแบบนี้ว่าสูตรแบบชัดแจ้งนะครับ สูตรที่เขียนเป็นความสัมพันธ์เวียนเกิดนั้นเราจะเรียกว่าสูตรแบบความสัมพันธ์เวียนเกิดนะครับ มันเป็นสูตรเหมือนกัน และเราคำนวณออกมาได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าสูตรแบบความสัมพันธ์เวียนเกิดนั้นจะต้องการพจน์ที่อยู่ในอดีต2พจน์เอามาทำอะไรด้วยกันนะครับ แต่สูตรแบบชัดแจ้งนั้นเนี่ยคุณอยากรู้ตัวที่เท่าไหร่คุณก็แทนตัวนั้นลงไปเลย มันก็จะได้คำตอบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมอยากรู้ตัวที่1ล้าน ผมก็แทน n เท่ากับ1ล้านลงไป ก็จะได้คำตอบออกมาเลยว่า an เท่ากับเท่าไหร่ ในขณะที่ถ้ามองไปที่ความสัมพันธ์เวียนเกิดเนี่ย คุณอยากได้ตัวที่1ล้าน คุณต้องหาตัวที่ 999,999 ก่อนอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ 999,998 ด้วย ก็คือต้องหา2ตัวก่อนหน้า มันถึงจะได้คำตอบ ก็จะต่างกัน แต่ทั้ง2แบบนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ สูตรแบบชัดแจ้งเรารู้เลยว่ามันคืออะไร แต่ว่าบางครั้งในการเขียนพิสูจน์บางอย่างเนี่ย เราอาจจะเอาตัวความสัมพันธ์เวียนเกิดมาใช้ ซึ่งมันจะง่ายกว่า ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะนี่คือตัวอย่างครับของอุปนัยอย่างเข้ม แต่เรายังไม่ได้เขียนโครงร่างเลยนะครับ โครงร่างของเราก็คือ ก็เหมือนเดิมครับ เราจะให้ n นะครับ เป็นจำนวนเต็มบวกครับ ส่วนนี้เราต้องเขียนอยู่เสมออยู่แล้ว เสร็จแล้วเราก็มาพิสูจน์ขั้นฐานนะครับ โดยทั่วไปแล้วถ้ามันมีการกำหนดไว้แล้วเนี่ย ก็แทบจะไม่ต้องเช็คอะไรมากมายครับ เราก็เช็คแค่ว่า a 1เท่ากับ 2 ยกกำลัง 1 บวกกับลบ1ยกกำลัง 1ข้างขวาก็คือตัวสูตรที่เราพยายามจะพิสูจน์ว่าเป็นจริงถูกไหมครับ แต่เรากำหนดไว้แล้วว่า a 1ก็คือ1นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเช็คครับว่า 2 อันเนี้ยมันจริงไหมนะครับ ถ้าจริงก็คือได้เลยครับ ว่าเพราะฉะนั้น p1 ก็จะเป็นจริงแบบนี้ครับ ในส่วนของขั้นอุปนัยเราก็จะทำคล้ายกันครับ ก็จะเริ่มจากให้นะครับ k เป็นจำนวนเต็มบวกใดๆ สิ่งที่จะแตกต่างก็คือขั้นต่อไปนี้ครับ เราจะสมมุติเลยครับ สมมุติว่า p1 p2 ไปจนจบที่ pk เป็นจริงครับ ก็คือทุกอย่างที่เริ่มตั้งแต่ 1 ไปจนจบที่ k เลย เพราะฉะนั้นตัวข้อความมันก็จะมีเยอะแยะเลยครับ เราจะต้องได้ว่า a n เท่ากับ 2 ยกกำลัง n บวกด้วยลบ1ยกกำลัง n เป็นจริงหมดเลยครับ ทุก n ที่เริ่มตั้งแต่ 1 ไปจนจบที่ k เลย นี่คือสิ่งที่เราจะสมมุติลงไปนะครับ คราวนี้เราจะทำอะไรต่อ เราก็จะต้องพิสูจน์ว่า p ที่ k บวก1เป็นจริงใช่ไหมครับ เราก็จะมาดูว่า p ที่ k บวก1หน้าตามันคืออะไรนะครับ ก็ลองดูตามสูตรที่เราจะพิสูจน์นะครับ ไม่ใช่ความสัมพันธ์เวียนเกิดที่กำหนดขึ้นมา อันนั้นเนี่ยเราใช้ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำอะไรล่ะ เราก็จะต้องเริ่มจากว่า a ที่ k บวก1อะครับ มันคืออะไร ด้วยความสัมพันธ์เวียนเกิดที่มีอยู่ เราแทน n ด้วย k บวก1แล้วเราได้อะไรออกมาเป็นความสัมพันธ์เวียนเกิด ก็ทำตรงนั้นนะครับ ให้เคลียร์ แล้วเราจะต้องจบที่สูตรที่เราต้องการคืออะไรครับ 2 ยกกำลัง n บวกกับลบ1ยกกำลัง n ถูกไหมครับ อันนี้เมื่อ a อยู่ที่ n แต่ถ้าเราอยู่ที่ k บวก1มันก็จะต้องเป็น 2 กำลัง k บวก1ครับ แล้วก็บวกด้วยลบ1ยกกำลัง k บวก1อีกทีหนึ่ง เราจะต้องมาจบที่บรรทัดนี้ให้ได้นะครับ นี่คือโครงร่างของข้อความที่เราจะต้องพิสูจน์ จากนั้นเราก็จะได้ข้อสรุปเลยครับว่าดังนั้น p ที่ k บวก1เป็นจริงครับ หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการสรุปนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนเขียนนะครับ จึงได้ว่า Pn เป็นจริง ทุกจำนวนเต็มบวก n ส่วนนี้มันเป็น เรื่องของการทำข้อความให้มันสมบูรณ์แค่นั้นแหละครับ มันไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ว่าถ้าเขียนลงไป มันก็จะทำให้ เวลาคนเข้ามาอ่านเนี่ยเขาก็จะเข้าใจว่าคุณกำลังใช้อุปนัยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการพิสูจน์แบบอุปนัยอย่างเข้มครับ ผมวงเล็บไว้ให้ว่านี่คือการพิสูจน์แบบอย่างเข้ม เพราะว่าเราสมมุติทุกตัวเลยนะครับ จนถึงตัวที่ k เลย